ทั้งนี้กามินและแน็กชาลีได้ให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์ 19 พฤษภาคม 2567 โดยทางกามินระบุว่าหลังจากกลับเกาหลีไปรอบที่แล้วกามินทราบว่ามีดราม่าก็มีเสียใจบ้างแต่ไม่ได้สนใจมากนักเพราะคิดว่ายังไงเส้นทางชีวิตเราเราก็เป็นคนตัดสินใจเลือกเองอยู่แล้วอย่างไรก็ตามได้มีการเคลียร์ใจกันแล้วว่าเรียบร้อยด้วยความที่กามินก็เป็นตัวกามินแน็กก็เป็นตัวแน็กและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราชอบใครสักคนเราก็พร้อมจะปรับตัวและรับฟังเขาเข้าใจเขาเมื่อถามว่า กามินยอมรับแล้วใช่ไหมว่าชอบแน็กเธอตอบว่าคิดว่าคนที่รู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วกามินอยู่ที่นี่เพราะแฟนๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยแต่ว่าหลักๆกามินอยู่ไทยเพราะว่าแน็กและคนที่รู้จักกามินดีก็จะรู้ว่าสิ่งที่กามินแสดงออกไปมันคือความจริงเรียก boyfriend หรือเปล่าคะใช่ boyfriend พร้อมกับพูดว่าที่รักเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับในงานดังสนั่นส่วนแน็กบางครั้งจะเรียกเธอว่า my love ก็เลยชอบให้แน็กเรียกว่า my love ด้านแน็กชาลีบอกว่าก็ดีใจใจฟูนะรู้สึก